สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเรียนภาษาสวีเดนอยู่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆค่ะ เราจะมาฝึกคำว่าเป็นอยู่คือในภาษาสวีเดน นั่นก็คือคำว่า är är แปลว่าเป็นอยู่คือ ผันมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนที่อยู่วงเล็บเป็นรูปที่ผันมาแล้ว แต่เราจะไม่พูดถึงนะคะ เราจะฝึกแต่เฉพาะในส่วนของคำว่า är เราจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามง่ายๆขึ้นมาหนึ่งคำถามนะคะ นั่นก็คือ มันคือใคร หรือมันเป็นใคร Vem är det? Vem är det? มันคือใคร ตอนนี้เรามาดูคำตอบค่ะ คำตอบก็ง่ายๆค่ะ เอา det มาตั้งเลยค่ะ det แปลว่ามันนะคะ det är มันคือ เมื่อกี้ถาม Vem är det? มันคือใคร ตอบมันคือ det är เราจะหาคำมาเติมช่องว่างที่เว้นไว้นะคะ เมื่อถาม vem vem หมายถึงใคร คำตอบก็จะต้องเป็นคนนั่นเองนะคะ เช่น det är jag Kalle det är jag Kalle มันคือฉัน คัลเล่ มันคือฉันเอง คัลเล่ไง ประมาณนั้น คำถามและคำตอบนี้ก็อาจจะพบเจอเวลาคุยโทรศัพท์ มีเสียงโทรศัพท์ดัง เรารับสาย เราถาม Vem är det? ใครน่ะ คนตอบก็อาจจะตอบว่า Det är jag Kalle ฉันไง คัลเล่ คนตอบกับคนโทรรู้จักกันนะคะ ในกรณีนี้มาดูตัวอย่างคำตอบที่สองค่ะ Lärare Det är lärare มันคือครู Det är elev มันคือนักเรียน มันคือหมอ มันคือแพทย์ Det är läkare ถ้าเป็นคนไข้ patient patient Det är patient Det är patient มันคือคนไข้ Det är mamma มันคือแม่ Det är barn มันคือเด็ก หรือมันคือลูก ต่อมาเราจะเปลี่ยนค่ะ ใช้คำถามใหม่นะคะ Vad är det? Vad แปลว่าอะไร Vad är det? มันคืออะไร Vad อะไร เราก็จะต้องหาคำที่มาตอบโจทย์นะคะ อะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น Det är hund hund แปลว่าหมาหรือสุนัข Det är hund มันคือหมา Det är katt Det är katt มันคือแมว หรือมันเป็นแมว Det är kärlek. Det är kärlek. มันคือความรัก หรือมันเป็นความรัก Det är hat. Det är hat. มันคือความเกลียด ต่อมาเราเปลี่ยนคำถามค่ะ เมื่อกี้ถามใคร อะไร ไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาถามอย่างไร Hur är det? Hur är det? Hur är det? มันเป็นอย่างไร หรือมันเป็นยังไง ถามมันก็ตอบมันนะคะ มันเป็น det är เช่น det är bra. Det är bra. มันเป็นดี แต่เวลาแปลตัดคำว่าเป็นออกไปนะคะ ฟังเข้าใจนะ แต่มันไม่รื่นหู มันไม่ถูกหลักของไทย ถูกหลักสวีเดนแต่ไม่ถูกหลักไทย เวลาแปลออกมาเราก็ต้องแปลให้ถูกหลักไทย ก็คือเราต้องตัดคำว่าเป็นออกไปในประโยคนี้นะคะ Det är bra มันดี ถ้าจะเอาเป็นมาด้วย เราก็จะต้องแปลว่ามันเป็นสิ่งดี หรือมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราแปลว่ามันเป็นสิ่งดี มันถูกหลักไทย แต่มันก็จะกลายเป็นไม่ถูกหลักสวีเดน เพราะว่าคำว่า bra เนี่ยมันไม่ใช่คำนาม มันเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ตัวอย่างต่อมา dåligt. Det är dåligt. คำถามเดิมนะคะ Hur är det? มันเป็นยังไง Det är dåligt. มันแย่ หรือมันไม่ดี Det är jobbigt. Det är jobbigt. มันยุ่งยาก มันลำบากใจ มันเป็นทุกข์ คำว่า jobbigt แปลได้หลายอย่างค่ะ ก็คือมันไม่มีความหมายตรงๆ เป๊ะๆ ในสถานการณ์ที่ต่างกัน คำว่า jobbigt ก็แปลแตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น Det är jobbigt แปลว่ามันยุ่งยากเหลือเกิน มันหนัก ก็คือเป็นความรู้สึกหนักใจ ยุ่งยากลำบากใจ แต่ถ้าเราบอกว่า du är jobbig, du är jobbig คุณเนี่ยเป็นคนน่ารำคาญ คุณเป็นคนที่แบบสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้คนอื่นนั่นเองนะคะ Det är stort. Det är stort. มันใหญ่ Stort แปลว่าใหญ่ Det är mycket. Det är mycket. มันเยอะ Mycket แปลว่าเยอะหรือมากนะคะ Det är mycket. มันเยอะ Det är lite. Det är lite. มันนิดเดียว Lite นิดเดียว ต่อมาเราจะฝึก är ที่แปลว่าอยู่กันบ้างนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามก่อนนะคะ Var är du? Var är du? Var är du? เธออยู่ไหน ถามเธอตอบฉันนะคะ เมื่อกี้ถาม Var är du? เธออยู่ไหน ตอนนี้เราก็ตอบว่าฉันอยู่ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันอยู่บ้าน Jag är hemma. Jag är hemma. ฉันอยู่บ้าน ถ้าเราจะบอกว่าฉันอยู่นี่ Jag är här. Jag är här. ฉันอยู่นี่ Jag är där. Jag är där. ฉันอยู่นั่น Jag är i skolan. Jag är i skolan. ฉันอยู่ที่โรงเรียน หรือฉันอยู่ในโรงเรียน คำตอบสุดท้าย Jag är på jobbet. Jag är på jobbet. Jag är på jobbet. ฉันอยู่ที่ทำงาน นี่ก็เป็นทั้งหมดของตัวอย่างประโยค สั้นๆ ง่ายๆ ฝึกใช้คำว่า är ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ใครที่หยุดก็ขอให้มีความสุข พักผ่อนเยอะๆ ใครทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ